สวัสดีค่ะลูกค้ามาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ ในวันพฤหัสที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปี 68 ค่ะ วันนี้นะคะวันนี้มี แหวนพลอยแท้แล้วก็ แก้วโป่งขามนะคะ จะไลฟ์ 3-4 โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะลูกค้า นะคะไลฟ์ 3-4 โมงเย็นนะคะ นะวันนี้นะคะเราพบกันนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยค่ะ นะคะ โทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ จะไลฟ์สินค้าที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ 3-4 โมงเย็นวันนี้ค่ะ สนใจนะคะแอดไลน์ 0988293961 นะคะ สนใจตัวไหนนะคะ แคปรูปส่ง มาที่ไลน์นะคะ ลูกค้า แคปรูปส่งมาที่ไลน์นะคะ งานตัวนี้เป็นงานเหรียญสตางค์เก่าค่ะ พ.ศ. 2500 ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยไม่ลอก 100% ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ เราจะได้พบกับงานสินค้านะคะ เหรียญสตางค์แท้ ไม่ลอกนะคะ ลูกค้า ไม่ลอก 100% ค่ะ ต้องลองนะ งานตัวนี้ทำจากเหรียญพ.ศ. 2500 ค่ะ เป็นงานหล่อนะคะ ไม่ใช่งานตีค่ะ เป็นงานขายราคาส่งนะคะ ลูกค้า ทำเองขายเองนะคะ สนใจก็แอดไลน์โทรมาได้เลย 0988293961 ค่ะ ชุดที่จะเห็นตรงหน้านี้นะคะ ไม่มีของให้สั่งนะคะ ไม่ใช่งานสั่งทำค่ะ จะทำเสร็จแล้วก็ไลฟ์ขายนะคะ จะไลฟ์ขายเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ใช่งานสั่งทำนะคะ นะ ช่างทำเสร็จก็จะเอามาไลฟ์เลยนะคะ ไม่มีของไม่มีสต็อกค่ะนะคะ งานพวกนี้นะคะ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยพลอยแท้บางเม็ดหรือแก้วบางเม็ดเนี่ย ความสวยเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าถ้าอยากได้แบบไหนนะคะ อย่าให้เสียโอกาสนะ อยากได้แล้วก็รีบเลยนะคะ อย่าให้เสียโอกาสนะคะ สนใจก็ต้องรีบเลยนะ 3-4 โมงเย็นวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยค่ะ ลูกค้าที่จองเห็นของนะคะ แล้วก็โทรมาจอง แล้วก็เวลาไลฟ์ก็เปลี่ยนนู่นนี่นั่น ถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องจองนะคะ ยังไม่ต้องจองนะ เพราะมันจะเสียโอกาสนะคะ เสียโอกาสแม่ค้า เสียโอกาสคนอื่นนะคะ แล้วแม่ค้าก็ไม่ค่อยชอบด้วยแบบนั้นนะคะ คือเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ลูกค้าไม่เอาค่ะนะคะ ขอบ่นนิดนึงแบบนั้นไม่เอานะคะ แล้วก็ดูสินค้าให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยโทรมาทีเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เจ็บคอคุยได้ไม่นานนะคะ บางคนคุยเป็นชั่วโมงยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนนะคะ ลูกค้ามีนะคะ มีนะคะ มีจริงๆ คือดูไปด้วยแล้วก็โทรหาแม่ค้าคุยไปด้วยอย่างนี้ไม่ได้นะ ลูกค้าต้องดูให้มั่นใจก่อนนะคะ ว่าเอาตัวไหน ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ไลฟ์ตอน 3-4 โมงเย็นก็เป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันนะคะนะดูให้มั่นใจก่อนว่าเอาตัวไหนแล้วค่อยโทรมานะคะ ไม่ใช่ดูไปด้วยแล้วโทรมาด้วยนะคะ ให้แม่ค้าฟังเสียงตัวเองไปด้วยแบบนี้นะคะ ลูกค้าคุยเป็นชั่วโมงยังไม่รู้ว่าเอาตัวไหนเลยค่ะ นะมันมีนะคะแบบนี้นะไม่เอานะคะ แบบนี้ไม่เอานะ ดูให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยโทรมานะคะจ้าแล้วก็การที่โทรคุยโทรนานๆ ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้นะคะ บางทีคนอื่นนะคะเขาไลน์ส่งไลน์มานะคะ คือส่งมาทีหลังนะคะ แต่เขาได้ละเพราะว่าเขาไม่ได้คุยอะไรนานนะคะ คือเขาเอาเขาก็บอกวงนี้อยู่ไหมถ้าอยู่เอาก็คือจบนะคะ แต่ถ้าเราจะมาถามว่าวงไหนสวยกว่ากันวงนั้นวงนี้วงนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า มันก็ทำให้ลูกค้านั่นแหละค่ะพลาดโอกาสนะคะนะถ้าเราอยากได้นะคะ อยากได้นะ ดูให้มั่นใจแล้วก็โทรมาทีเดียวนะคะ ได้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าเรามัวแต่คุยอันนั้นไม่ได้แน่นอนค่ะ ไม่ได้แน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพบกัน 3-4 โมงเย็นนะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ